ตะปูเกลียวนี่มันหัวขาด ตอนแรกตรง เอาออกไม่ได้ สุดท้ายใช้วิธีทำอย่างเงี้ย งอ งอให้หัวมันโค้งลงมาอย่างเงี้ย แล้วก็ แล้วก็หมุน มันก็เริ่มหมุนได้ใช่ไหม ไม่งั้นไม่รู้จะหมุนยังไงนะ ก็หมุนไปเรื่อย เพราะว่า มันก็มีคานแล้ว สงสัยจะเจาะนำน้อยไปหน่อย แล้ว จริงๆต้องเจาะนำให้ ให้มากกว่านี้ มันเหมือนเกลียวมันแน่นเกินไป แล้วก็หมุนไปเรื่อย เดี๋ยวสักพักก็ออกนะ แต่ถามว่าตะปูยาวอยู่ไหมก็ยาวนะ ยาวพอสมควรเลย เมื่อกี้ก็พยายามใช้คีมล็อกแล้ว แต่ยังคีมล็อกยังจับไม่อยู่ จริงๆเจาะรูใหม่ได้ แต่ว่าอันนี้สำหรับกรณีที่ใครอยากจะ รู้ ว่าอยากจะเอาออกทำได้ยังไง ถ้าจำเป็นต้องเอาออกจริงก็ใช้วิธีนี้ ดีกว่าตัดนะ ออกแล้วยาวอยู่ ของเดิมก็ ยาวประมาณขนาดนี้ เราอาจจะต้องเจาะนำเยอะกว่านี้หน่อย หมายถึงว่าให้ รูมันใหญ่กว่านี้